สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้กามาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ อยู่ในครัวจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อครึมๆฝนตกลิ้นเนาะค่ะ มื้อนี้มีเมนูค่ะมาเสนอพี่น้องคุณนะ อีปูนาเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะ มาเฮ็ดเมนูให้เบิ่งค่ะ ว่า เบิ่งพี่น้องนะ ว่าจะเฮ็ดเมนูอีหยังให้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นได้มาใหม่ๆสดๆเลยจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะคุณนะ อันโตมันน่ะแท้ได้ค่ะนี่ อันทางที่ แม่ต้อยเนาะค่ะเพิ่นดองแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องคุณละ อันนี้คือของแซ่บอีสานเนาะค่ะพี่น้องจะมีให้กินตามฤดูเนาะค่ะ มันจะหลายตามฤดูเนาะค่ะ อันนี้ก็หาเก็บง่ายๆจ้าคันฝนตกนี่ไปเก็บเลยจ้าตามสายทางเนาะอันนี้คือ ปลารุ่นเนาะค่ะปลารุ่นเพิ่นเอามาให้จ้ะนี่ ปลารุ่นเพิ่นเอามาให้จ้ะมัน กระปูอันเพิ่นลงตรงเพิ่นเนาะค่ะ มึงแต่ละโตพี่น้อง แบบโตอ้วนอ้วนค่ะพี่น้อง นี่ตัวแม่เนาะค่ะ ตัวแม่นี่จะมั่นหลายกว่าตัวผู้เนาะค่ะเดี๋ยวอิหล่าบ้านนามื้อนี้จะ มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ แล้วก็จะเอาขึ้นไปให้หัวหน้าเพิ่นนำเนาะให้คุณยายนำเนาะค่ะ เป็นเมนูอิหยังไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า เอามะขามออกเอาลงนี้เลย
เอาลงมันดอก
ตอนนี้เนาะค่ะกากำลังจะเฮ็ดเมนูค่ะพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดลาบเนาะค่ะลาบกระปูเนาะค่ะเดี๋ยวจะลาบแบบใดเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้กกำลังแกะขาเนาะค่ะแกะขากระปูออก นี่
แม่มันนี่
ค่ะ
เออเอา
นี่ค่ะ จังซี่ค่ะ เอาแต่ขามันออกเนาะจ้ะเพราะว่าไอ้เบิดนี่เราจะปั่นเอาจ้ะนี่จะทำการปั่นเอาเนาะค่ะ ปั่นแบบละเอียดเลยแล้วก็เราก็จะเอาไปกรองค่ะกรองเอาแต่น้ำกับเนื้อมันเนาะพี่น้อง จะเอาไปอูเนาะค่ะ เดี๋ยวจังถ้าไปเบิ่งกันจ้ะว่ามันจะเป็นลาบกระปูได้จังใดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้คืออิหล่าบ้านนาจะทำการปั่นเอาเนาะพี่น้องเนาะปั่นเอามันจังละเอียดเนาะค่ะ ปั่นเอาแล้วบ่แม่นว่าเราจะมาอูละลาบโลดเด้ค่ะ ปั่นแล้วเราก็ต้องเอาไปกรองเนาะค่ะกรองเอาแต่น้ำมันพี่น้องกรองเอาแต่น้ำมันไปอูเนาะค่ะ
บ่อันว่ายังมาแต่งบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเคยบอกนำกันอยู่นะ มันสิหัวโลดคันว่าแนวอย่ามาแต่งหัวอักอักโลด เอาบอกมาแล้วว่า แกงไว้ทาแล้วว่า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันเยอะเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำมันปูนี่น้ำมันหลายค่ะช่วงนี้ ข้างหน้าบ้านก็เสียงดังเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะค่ะ
มันคักอีหลีปูย่าง
มันบ่สุดโต
แห้งย่านเด้
<laughs> ขนาดต้นน้อยๆมันค่ะนี่เห็นต้นน้อยๆมันเนาะค่ะนี่ตัวน้อยๆนึงค่ะนี่ยังมันขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันจะแซ่บเนาะค่ะ
<laughs> ย่านอยู่เด้ อย่านอยู่เด้อมันสิหนีบ
ตอนนี้เนาะค่ะตอนนี้ก็ปั้นแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ ว่าเป็นโจกเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือเขาปั้นกับปูเนาะค่ะปั้นโตสดๆจ้ะพี่น้องมาที่นี่เขาก็จะเอามากรองเนาะค่ะเพราะว่าเขาปั้นแบบละเอียดเลยเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จะกรองมันค่ะนี่ กรองแล้วเอาไปอูเนาะค่ะอูแล้วเขาจังลาบพี่น้องมันจังจะเป็นตอนให้เฮาเนาะ
หยอดน้ำ
หยอดน้ำ
ใช่ละ เอามาสิหยอด
<laughs> หยอดน้ำ
หยอดน้ำหยอดน้ำ
แม่ต้อย มาหยอดน้ำซอยกันจ้าคุณ
หยอดน้ำลงน้ำเนาะค่ะ
สว่าสิได้กินนะจ๊ะ
เอา น้ำต้มปลาแดก
<laughs> หรือมีผู้ใดมีวิธีเนาะค่ะดีกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้เนาะค่ะอันนี้เฮาก็จะกรองเอากากมันออกค่ะนี่ มันลงให้เฮาบ่ <laughs> โอ้ลงอยู่ลงอยู่
ถ้าต้องผสมน้ำไปอยู่ในหันดีบ่ ผสมน้ำคนให้มันผสมน้ำให้มันเข้าน้ำเนาะ
ใส่ ยานมันน้ำหลายนะ อันนี้ก็ กรองเอาจนเหลือแต่กากมันพุ่นล่ะค่ะพี่น้องอันนี้มันก็จะ มันจังยามเวลาเฮากินเนาะค่ะมันจังบ่มีกากมัน
ตะแกรงที่เด้ตัวนี้
<laughs>
ลงอยู่ลงอยู่
เพื่อความแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง คันสิเอาแต่เนื้อมันก็บ่ได้หลายเนาะค่ะอันเฮ็ดแบบนี้มันได้หลายกว่ากันจ้ะ ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็ กรองเอาน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะตอนนี้เหลือแต่ตอนมันจ้ะนี่เหลือแต่เนื้อละเอียดเนาะค่ะ เราก็จะอูค่ะบัดนี้ อูเนาะค่ะเวลาเราอูแล้วมันก็จะเป็นตอนให้เราเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเนื้อปูเนาะค่ะนี่เนื้อปูเนื้อมันกับน้ำมันมันเนาะพี่น้องมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เป็นตอนเนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะหลังจากที่เราอูแล้วจ้ะพี่น้องนี่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ มีแต่เนื้อกะปูเนาะค่ะนี่ ค่ะเนื้อล้วนๆเลยเนาะค่ะมันจะนุ่มเป็นพิเศษค่ะ บัดนี้วิธีเราอันนี้แล้วเราก็จะเอาบักพริกใส่จ้ะพี่น้อง เอาบักพริกใส่เพื่อให้มันแดงเนาะค่ะมันจะแดง แดง แบบว่าเอาบักพริกใส่ตอนที่น้ำยังร้อนๆอยู่เนาะค่ะ มันจะแดงเป็นพิเศษค่ะ นี่นะ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะรอให้มันเย็นค่ะเราจึงจะมาปรุงรสกันเนาะค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะลวกผักไว้ท่าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะหน้าตาลาบกะปูเป็นจั่งใดเนาะค่ะ อาหารอีสานตามฤดูจ้า ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็ทำการลวกผักจ้า อันผักที่เราลวกเนาะค่ะพี่น้องเพื่อความแซ่บเราก็ ปรุงรสแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ น้ำลวกผักนี่เราปรุงรสแหน่จักหน่อยจ้ะเอาความนัวใส่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีบักบวบเนาะพี่น้องบักบวบกับผักกาดขาวเนาะผักกาดห่อ ค่ะหลังจากนี้เราก็จะทำการลาบเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเย็นแล้วเนาะค่ะ เรารวนไว้มันเย็นแล้ว บักพริกข้าวคั่วเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่คือลาบกะปูจ้า หอมบักพริกข้าวคั่วเนาะค่ะ
เอาแม่มาเนี่ยตุ้ย
นี่เนาะค่ะพริก
แม่ตุ้ยเนี่ย
อันนี้เราก็จะชิมรสเนาะค่ะบัดนี้
อัน ให้ไม่มีเนี่ย
เพิ่นไปต่อไฟอยู่พุ่นเลยค่ะ
อันรถมันจอดต่ำนะพ่อไหน
โอ้
ค่ะตอนนี้เนาะค่ะก็ลวกผักแล้วเรียบร้อยจ้า ตอนนี้เนาะค่ะแรงนี้ก็เสนอเมนูกับข้าวอีสานเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับถาดนี้เนาะค่ะ สำหรับถาดนี้ค่ะก็ แล้วละจ้านี่เนาะค่ะก็จะเตรียมขึ้นไปให้บอสเพิ่นเนาะค่ะอันนี้ก็จะให้แม่ต้อยเอาขึ้นไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มากินกับข้าวแลงเนาะค่ะกับลาบกับปูอีปูหน้าบ้านเฮาจ้ะพี่น้องมันค่ะแดงจึงครึงเลย
หลายคน
อันมื้อนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนากะเฮ็ดกับข้าวนี่ตอนนี้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะก็จะเอาให้แม่ต้อยเอาขึ้นไปเสิร์ฟเนาะค่ะจังไดอิหล่าบ้านนาก็เอาเมนูกับข้าวแซ่บๆเนาะค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ